โอ้โห เฮ้ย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 โอ้โหยเฮ้ยจ้าโอ้โหย เฮ้ยโอ้โหย พอได้ชื่นใจแค่นี้พอแล้วนะโอเค ไม่ได้ไป
ไม่ต้องไป
ไปหาปลากัน สวัสดีนะครับผมสวัสดี FC ที่รอการตักปลาทุกท่านนะครับมา ถึงเวลาของเราแล้วนะครับมาปฏิบัติภารกิจกันนะครับ ภารกิจพิชิตปลาตะเพียนนะครับเรามาหาตะเพียนสั้นกัน นี่ สวิงเปล่า ลุ้นไปด้วยกันนะครับผม นี่แต่จริงๆแล้วน้ำมันยังไม่ค่อยดีนะ มองไม่มีว่าจะมีวี่แววจะมีตัวปลาเลยนะครับต้องมาลุ้น ผมก็ลุ้น นะตอนนี้ FC หลายท่านบอกพี่ขอแบ่งตะเพียนสั้นหน่อยนะครับผมก็ลุ้นเอาว่า จะมีให้หรือเปล่านะครับลุ้นเอานะครับผม
มีไหม
โอ้
โอ้ตัวใหญ่อยู่นั่นน่ะ
มีสั้นไหม โอ้มีตัวใหญ่แต่ไม่มีสั้นเลยนะครับผม มาเดี๋ยวมาตักไป นะตักอีกเที่ยวหนึ่ง ให้ไปเรียกเพื่อนมันมาก่อน
โอ้ โอ้ตัวใหญ่
ไม่คิดมากเดินมาแล้วตักเลย
จะต้องเงียบๆใช่ไหม
ต้องเงียบๆตรงนี้พื้นสะเทือนแล้วหนีหมด อ้าวเก็บไว้นะครับผม